สวัสดีค่ะ พบกันใน channel สวีชูก้านะคะ วันนี้ต่ายก็มีวิธีการทำหมูแดดเดียว ชุบแป้งทอดกรอบมาฝากกันนะคะ ก็ต่ายเห็นป้าคนหนึ่งอะค่ะเขาขายดีมากเลย แฟนต่ายก็ชอบกินต่ายก็ชอบกินนะ เวลาแบบเจอเขาที่ไรต่ายก็จะซื้อตลอดเลยนะคะต่ายทำครึ่งกิโลแล้วต่ายก็จะคำนวณต้นทุนไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เอาครึ่งกิโลเนี้ยมาเทียบว่าถ้าขายวันละ1กิโล2กิโล3กิโลเนี่ยจะได้กำไรประมาณวันละเท่าไหร่นะคะ วิธีการทำทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ หมูที่ใช้นะคะ ใช้เนื้อหมูส่วนสะโพก หมูเนี่ยหั่นไม่ต้องหนามาก ไม่ต้องบางมาก บางไปอะค่ะ เวลาเอาไปทอดเนื้อหมูมันจะแข็งนะ แล้วก็ถ้าหนาไปเนื้อหมูมันก็จืด เนื้อหมูที่ต่ายใช้นะคะ ครึ่งกิโล อันนี้เป็นสัดส่วนของครึ่งกิโลนะ ถ้าใครจะทำขายก็เพิ่มสัดส่วนไปได้นะคะ 2 เท่า 3 เท่าอะไรก็แล้วแต่เลยค่ะ ใช้เกลือนะคะ 1 ช้อนชากาแฟ เกลือซองสีชมพูนะคะ ไม่ใช่เกลือปรุงทิพย์ รสดีหมูค่ะ 2 ช้อนชากาแฟ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำปลานะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะกินข้าวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ 50 กรัม หรือประมาณ 1 2 3 4 5 6 หรือประมาณ 7 ช้อนโต๊ะกินข้าวนะคะ พริกไทยป่นค่ะ 1 ช้อนชากาแฟ นวดค่ะส่วนผสม ให้เข้ากัน ซอสปรุงรสค่ะ เดี๋ยวต่ายเติมนิดนึงนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ นวดประมาณสัก 5 นาทีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าหมูเยอะๆนะคะ ทำขายเยอะๆเนี่ย ก็นวดนานนิดนึงนะ พอเรานวดได้ที่นะคะ เราก็จะหมักหมู เราจะเสียบไม้ไว้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ อันนี้ก็เป็นหมูที่เราเสียบไม้ได้นะคะสำหรับหมูครึ่งกิโลเนี่ย ถ้าเราเสียบไม้ละ 20 กรัมแบบนี้นะคะ อันนี้จะเสียบอยู่ที่ 18 กรัมถึง 20 กรัมนะ ถ้า 20 กรัมเนี่ย ขั้นต่ำที่เราควรจะเสียบได้คือ 25 ไม้นะคะ อันนี้สำหรับหมูครึ่งกิโลนะคะ แล้วเดี๋ยวต่ายจะคำนวณให้ดูนะคะว่าถ้าเราขายวันหนึ่ง1กิโล2กิโล3กิโล โดยสัดส่วนที่เขาแบบขายกันดีๆนะคะ จะได้กำไรวันละเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำต่อไปก่อนค่ะ ต่ายจะเอามาแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ แต่ว่าต่ายก็จะหมักทิ้งเอาไว้คืนนึงอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาไปตากทำหมูแดดเดียว ตากนะคะ ให้หมูเนี่ยแห้งลง แล้วก็เดี๋ยวเราคอยมากลับด้านค่ะ ตากไปสัก 3-4 ชั่วโมงค่อยมากลับด้านรอบนึงค่ะ เอาผ้าขาวบางมาคลุมเอาไว้นะคะ แมลงวันอะไรมันจะได้ไม่มาตอมค่ะ อันนี้ก็เป็นหมูแดดเดียวเสียบไม้ที่เราตากแดดเอาไว้แล้วเสร็จแล้วนะคะ ที่ต่ายเห็นเขาทอดขายนะคะ เขาจะชุบแป้งทอดกรอบด้วย อันนี้ต่ายจะผสมแป้งทอดกรอบนะคะ 100 กรัม แล้วก็น้ำเย็นจัดค่ะ ใช้น้ำเย็นจัดนะคะ เทลงไปค่ะ ต่ายผสมน้ำลงไปนะคะ 130 ml ค่ะ เอาหมูแดดเดียวของเรานะคะ มาชุบแป้ง ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ในการทอด อันนี้เป็นน้ำมันที่เราทอดกระทะสุดท้ายนะคะสำหรับสัดส่วนหมูครึ่งกิโล จริงๆน้ำมันก็ยังไม่ดำมากนะคะ สามารถทอดได้อีกถ้าเป็นตามร้านเนี่ยเขาก็จะทอดกันนะคะ แต่เราก็ไม่ต้องทอดถึงกับขนาดดำมาก เอาเป็นว่าน้ำมันครึ่งลิตรนะคะ ใช้ทอดได้น่าจะประมาณ1กิโลค่ะ เพราะว่าครึ่งกิโลแล้วมันก็ยังไม่ได้ถึงกับดำถึงกับขนาดใช้ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณต้นทุนหมูครึ่งกิโลกรัมที่เราทำกันในวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเทียบอัตราส่วนกันทีหลังเนาะ หมูส่วนสะโพกที่ต่ายใช้ครึ่งกิโลกรัมนะคะ ราคา 60 บาท จริงๆเนื้อหมูเนี่ยจะขึ้นขึ้นลงๆนะคะ ถ้าหมู 1 โลเนี่ยส่วนสะโพกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 120 130 135 บาทนะคะ ประมาณนี้เท่าที่ต่ายเห็นนะคะ ส่วนผสมเครื่องปรุงต่อครึ่งกิโลกรัมต่ายคิดมาแล้วนะคะ ราคาประมาณ 9 บาท ค่าน้ำมันพืชครึ่งลิตรจริงๆเนี่ยครึ่งลิตรสามารถใช้ทอดได้ 1 กิโลนะคะ ถ้าเราทอดครึ่งกิโลเนี่ยค่าความเสื่อมของค่าน้ำมันพืชนะคะ ก็จะอยู่ที่ 9 บาทจุด50 สตางค์ค่ะ ค่าแป้งทอดกรอบนะคะ 4 บาท ค่าไม้แหลม ราคาประมาณ 3 บาท 75 สตางค์ ค่าแก๊สนะคะ 5 บาท รวมต้นทุนหมูครึ่งกิโลนะคะ ก็จะอยู่ที่ 91 บาท 25 สตางค์ค่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกำไรจากการขายกันนะคะ ถ้าขาย 25 ไม้ ไม้ละ 8 บาท ก็จะขายได้ที่ 200 บาท หักต้นทุนโดยประมาณนะคะ 91 บาท 25 สตางค์ กำไรต่อ 25 ไม้ หรือขายทั้งหมดแล้วครึ่งกิโลเนี่ย เราจะได้กำไรอยู่ที่ 108 บาท 75 สตางค์ค่ะ ทีนี้เราจะเอามาเทียบอัตราส่วนหมูนะคะ ครึ่งกิโล 25 ไม้ของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราขาย 50 ไม้ หรือหมู 1 โลนะคะ กำไรจะอยู่ที่ 217 บาท 50 สตางค์ ถ้าขาย 75 ไม้ หรือใช้หมู 1 กิโลครึ่ง กำไรก็คือ 324 บาทค่ะ ถ้าขาย 100 ไม้ หรือว่าประมาณ 2 กิโลนะคะ หมูกำไรก็คือ 432 บาท ถ้าขาย 200 ไม้นะคะ คือการใช้หมู 4 โล กำไรก็จะคือ 864 บาทค่ะ เราสามารถลดต้นทุนได้อีกนะคะสำหรับคนที่ใช้หมูส่วนที่ถูกลง แล้วก็พวกค่าน้ำมันพืชนะคะ ถ้าซื้อเป็นแบบปี๊บเนี่ยก็จะถูกลงได้อีกค่ะ แล้วก็เพิ่มกำไรได้นะคะ เช่นเพิ่มราคาขายเป็นไม้ละ 10 บาทอะไรแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มได้นะ เพราะหมูแดดเดียวจริงๆเนี่ยขายตามร้านเนี่ยเขาขายกันราคาสูงมากเลยเนาะ แต่เราแบบว่าทำให้มันแบบจับต้องง่ายขึ้นกินง่ายขึ้นนะ คนก็ชอบกินด้วย เอามาเสียบไม้ขายแบบนี้มันก็ ช่วยเพิ่มมูลค่าช่วยแบบว่าสร้างรายได้ได้ หรือว่าเพิ่มการขายข้าวเหนียวกำไรก็เพิ่มขึ้นค่ะ หรือว่าจะลดขนาดหมูนะคะ ไม้ละประมาณสัก 15 กรัม แล้วก็ชุบแป้งหนาๆ ขาย 3 ชุด 20 บาท หรือว่าไม้ละ 7 บาทเนี่ยก็ทำให้ขายง่ายขึ้น ขายได้มากขึ้นกำไรเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็เป็นวิธีการทำหมูแดดเดียวชุบแป้งทอดนะคะ ที่ต่ายเอามาฝากกันค่ะ